คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งยกกองมาถ่ายทำกันถึงจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นโดยสายการบินไทยและเนื่องจากเดินทางมาถ่ายทำกันต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้ทุกคนในกองถ่ายจึงต้องทำงานแบบร่วมด้วยช่วยกันเริ่มจากนางเอกอย่างญาญ่า ที่ต้อง
พี่ดาคะ
ช่วยเสิร์ฟกาแฟ
おはようございますวันนี้นะคะเราจะมาเสิร์ฟกาแฟกันค่ะ
น้องตาดีนะเนี่ยน้องตาดีนะเนี่ย ตาดีนะ
กาแฟค่ะอร่อยนะคะ
ส่วนพระเอกอย่างณเดชน์นั้น
ห้อง
กาแฟผู้หญิงนี้ขายดีไหมครับ
ดีมาก
เป็นไงครับ Say something okay?
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังจะเสิร์ฟพวกกาแฟน้ำร้อนให้กับทีมงานเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ
ก็ต้องเป็นตากล้องจำเป็นให้ตะลุยกองถ่าย และควบด้วยตากล้องจำเป็นให้ละครอีกด้วย แอะณเดชน์ค่ะ มีทราบว่าถ้าเจ้สนใจจะจ้างให้มาเป็นตากล้องส่วนตัวของเจ้เนี่ยณเดชน์จะคิดเท่าไหร่ล่ะคะนะอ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 ะ
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
คุณผู้ชมค่ะนอกจากรับจ็อบเสริมในยามว่างแล้วในยามทำงานจริงแต่ละคนก็ทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่
ของบ้านป่ะ เอ้าสวัสดี
แอะ เต็มที่แต่ตอนตัวเองเล่นแต่ตอนชาวบ้านเล่นดูจะเต็มที่กับการป่วนนะคะเนี่ย
ป่วนมาใช่ไหมป่วนขึ้นไปเลยมากไปแล้วก็เลยจะเป็นต้องป่วน
ช่วงถามเอาฮา
ใครย่ากับเจมส์นะคะ ได้รับคำถามจากคุณวาร่าแฟนนี่ว่า
ใคร
เอ่อว่าใคร
หัวเราะอร่อยกว่ากัน
ใครจะชนะเพราะว่าขำเราต้องอร่อยมาก
คำจะอร่อยได้ไงไม่ได้กินข้าว
เขาหมายถึงว่าขำใครอ่ะเด็ดกว่ากัน ไม่ไม่ คำถามอันที่สองนะคะ อยากให้ย่ากับเจมส์นะคะทำหน้าหมูแล้วใครทำได้เหมือนที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ Are you ready?
ฮะ ฮะ